หวัดดีจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาชมเกษตรกรเพิ่นจะขายงัวจ้ะพี่น้องงัวเถิก เพิ่นว่ามาถ่ายคลิปให้แน่ โพสต์ลงให้แน่ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง แม่ลาตีจ้าเพิ่นว่าเพิ่นจะเปิดราคางัว ป้าไหนถามเนี่ยเถอะเจ้าเอาหยังให้มันกินมันคือสมบูรณ์แท้ เฮ็ดใดเจ้าจังเลี้ยงไว้ขอถามเนี่ย
เลี้ยงไปจังซี่แหละนะคนหัก
มันหักสัตว์ เลี้ยงแล้วก็หักเนาะอยากให้มันอ้วนท้วนสมบูรณ์
เดี๋ยวมึงสิไล่ไล่ปักนี้กินเบิ่งเด้อ
โอ้ไล่มันลุกติ โอ้ตัวนี้เพิ่นเคยเป็นลำปีพี่น้อง โอ้ยเป็นลำปีเคยเป็นลำปีพี่น้องเต็มโตเลยตัวนี้ โอ้พี่น้องเข้าไปเบิ่งงัวเพิ่นบ่มีโตบ่มีโตอันไล่แขกตัว <laughs> มีแต่โตเล่นน้ำแขกย่านไล่แขกพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในจ้ะ อ้าพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวดีแท้พี่น้องคอกนี่แม่ ป้าดนี่นะเจ้าหัวหลุนนี่แม่ บักละ อุ้ยหัวหลุนหัว ป้าดเจ้าอีหยังนี่
ก็บักเพชรกาเฮาเด้
ป้าดอันนี้
เพชรกาเฮาเด้นี่
หน้าตาคือกันว่าแม่นซีไว้อยู่บ่นี่
ชื่อว่า
อันลูกอีหยังนี่ หุ่นตัน ซุปเปอร์เอกป้าดคืองามแท้ ฮะ
เออไปถ่ายตัวเพิ่น
โอ้ตัวนั้น เออมาว่าซั่นป้าด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ป้าดพี่น้องว่าตัวนี้ว่ามันสูง170พุ่นบ่นี่ ฮะ ยายคือสูงคักเลยยาย
ประมาณนี้
ป้าด160 70
จอยอยู่นี่เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกก็เลยจอย โอ้ โต ไปอีหลาไปโตนี้ที่เจ้าที่เปิดนี่ตัวเถิกนี่ดิ
สองตัว
สองตัวกับตัวใด
ตัวนี้ละนอนอยู่นี่
โอ้บักใหญ่ๆนี่ โอ้ ป้าดหนอกโจโก้
น้องก็ได้2 ปีมือว่าหัน ขึ้น บุญรอดลูกขึ้นชั่วโตลูก
บุญรอดที่นี่
บุญรอดจกออกทำคลอด
โอ้ตอนคลอดเพิ่นได้จกออก
ว้ายแล้ว
ออกยากที่ยาย
แล้วพยศ
เราพยศเราบ่อยากออกเราอยู่ในท้อง
พุ่นพุ่น
ป๊าด ป๊าดเห็ดพอพันธุ์เนาะ โอ้พอพันธุ์ยังงามเลยนี่ ทางนี้มันสะท้อนแสง โอ้พี่น้องงัวเถิกงาม โอ้ยเจ็ดพอพันธุ์ ป๊าดจะมันงาม
คนละสายมาเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นจะเปิดเพิ่นจะขายพี่น้องเพิ่นขายเท่าใดพี่น้องเขาถามเพิ่นเบิ่งกัน เปิดจังใดขายจังใดล่ะนี่แต่ละโตนี่ราคาจังใดล่ะแม่
55
ตัวนี้บ่55
คู่อัน ทั้งสองตัวเลยล่ะตัวละ55
โอ้ตัวละ55ตัวละ55,000พี่น้องเพิ่นเปิดราคาไว้สองตัว เป็นลูกหลอดหรือลูกอันพ่อพันธุ์นี่
ลูกอันพอพันตัวนี้ตุ้มนี่
โอ้ซุมนี่อันสมโตโอ้สมโตสมของอันบะมันแดงบ่ บะมันแดงพี่น้อง
แต่ว่ามันส่งลูกดีเนาะตุ้มนี่
เออ เป็นสมโตเนาะลูกพ่อโตแต่ว่าเป็นบะมันสายบะมันแดงสายบะมันเลือดลอยพี่น้องพ่อเพิ่น เปิดราคาไว้ว่าตัวละ55,000พี่น้องสองตัว พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อจ้ะนี่อยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ ง่วงกับประมาณ2 ปีกว่าหรือ 3 ปี
2 ปีซื่อ
ฮะ
2 ปีซื่อ
2 ปีพี่น้อง2 ปีซื่อๆ2 ปีเต็มพี่น้องนี่ นอกบักใหญ่พี่น้องแต่ละตัว
เลี้ยงสมบูรณ์เนาะอย่างนี้เนาะ
เลี้ยงเพิ่นเลี้ยงสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยโครงสร้างดี เนื้อหนังดีงัวเพิ่นพี่น้อง
มาริโอคือกัน
บ่ มาริโอเนี่ยได้จักเดือนละหัน
ปีหนึ่งว่าดี
ได้ปีหนึ่งป้าดงามเนาะมาริโอเนาะ โอ้ยพี่น้องงัวเพิ่น
มานี่เลยบุญหลอดมึงจะดื้อ
บ่แม่นร้อยสมกันเองอยู่นี่
บ่ผสมกันในเป๊ะเนาะก็เลย2 ปีนึง
โอ้ยังสมบ่ทันได้เป็น พี่น้องตัวหนึงเพิ่นเปิดราคาไว้55,000จ้ะ อันนี้นี่ว่ามาริโอเพิ่งได้ปีหนึงพี่น้องตัวนี้มาริโอนี่ ลูกของ ทศพลบ่ ซุปเปอร์เอกพี่น้องลูกชายซุปเปอร์เอกงามงามพี่น้องนี่ ว่าจะได้ปีเดียวนึงแต่ว่างามสูง โอ้นี่บ่แม่มัน อ๋อ ได้แท้มันลูกแม่นี่ อ๋อนี่แหละนี่แม่เพิ่นจ้ะพี่น้องแม่ซุปเปอร์เอกนี่ ลูกชายเพิ่น อ๋อพี่น้องไอ้สูง สูงคักสูงแน่สูงกว่าคนถ่ายคลิปอีกพี่น้องนี่ ว่าแม่นี่แม่พันธุ์เพิ่นสูงประมาณ165ถึง70เลยพี่น้อง ป๊าด <laughs> โอ้พี่น้องไอ้งัวเต็มคอก นี่เป็นตัวงามๆ ฮะนี่บอกกำลังนมไข่นี่บอก
ดาวประดับมีลูกของตัวนี้ตัวเนี้ย
โอ้นี่แม่เพิ่นแม่นี่
แม่
เอาแม่นี่ก็สีออกแล้วบ่นี่
คือกัน
ป๊าดนมไข่ล่ะพี่น้อง ลูกขอดอ่อง อปออยู่นี่ลูกเพิ่นอยู่ในท้องนี่ <laughs> แต่สะอ่อนเนาะงัวเจ้าแม่พันธุ์ดีทั้งนั้นเลย
แพ้ดี
เอาตัวนี้คือเป็นตัวนี้มีท้องอยู่บ่หรือ
ท้องหาเดือนตัวนี้
บ่เป็นหีเหลี่ยมๆยิบๆสนุก พี่น้องคอกงัวนี่เนาะ เอาจ้าพี่น้องผู้ใดสนใจเด้ออยากได้งัวไปเฮ็ดพอพันธุ์งัวสองตัว งามจ้ะพี่น้องเพิ่นเปิดราคาไว้ตัวละ55,000จ้ะพี่น้อง ขอเบอร์เนี่ยจ้า เดี๋ยวเราใกล้ๆก่อน ขอเบอร์แน่ บอกโลด
เบอร์นั้นคุณน้ำสุโยคุณแล้ว
เอาเบอร์เจ้าจำบ่ได้บ่
บอกเขาบ่มีโทรศัพท์ด้วยก็เป็นคนเลี้ยงงัว
<laughs> เจ้าเป็นผู้เลี้ยงงัวซื่อๆเจ้าบ่ได้บายโทรศัพท์บ่ฮู้ฮอดเบอร์
บ่ บ่ได้สนใจโทรศัพท์สนใจแต่กับห้ญ้างัวแหม
โอ อยากให้งัวได้กินอิ่ม
เอ้ย
ป้าดเลี้ยงดีเนาะเจ้ายายเนาะ หักบ่ยายหักคือสิขายยาย
ไงก็ ไว้ ไว้
ฮะ
ครับบอกไปจังซั่นแหละเนาะอยากในราคาดีก็ขายเฮาเลี้ยงขายเนาะ
โอ้คันในราคาตามที่เว้าไว้ก็สิขายคันบ่ได้ก็เลี้ยง
เออแต่ว่าคันบ่ได้ขายเฮาก็สิเลี้ยงไว้นี้
ไปซะก่อน
เลี้ยงไว้นี่แล้วมันรอได้นี่
รอแล้วเนาะงาม
เขาท่านได้ถึงขวบเขาได้นี่ได้2
อัน
ปีนึงนี่
ได้2 ปีหนึ่ง หูน้องงัวเจ้าเนาะจับได้บายได้เนาะ
โอ้ บักนั้นขี่ได้นะบักนั้น
บัก <laughs> พุ่นขี้ได้
ขี่ได้
โอ้หูเบิดงัวเจ้า
บอกให้นอนก็นอนนั่น
โอ้บอกได้ใส่ฟังบอก
เออเดี๋ยวใส่มันนอนเบิ่ง
ให้นอนเอาปฏิโซ่พี่น้องมันบอกให้นอนนอนได้อีหลีบ่ เอาบักลาโซ่ดูความหูนี่ ว่า เพิ่นว่างัวเพิ่นบอกให้นอนก็นอนว่าซั่น เอาโซ่ดู โซ่ดูบักลา
นอนลงดู เอา เร็วรอใส่ดิ
เออย่องเอายาย
รอเลยเด้มึงเนี่ยคุณ
ย่องเอา
ให้หอยมากแต่ว่ามาหาคอยอยู่กับบ่หาย
แม่นอยู่ยายมันงาม บอกให้นอนก็นอนพี่น้องเอ้ยบอกให้นอนก็นอน
นอนทีขา ทีขาเร็ว ตายตาย นอนตายตายเลยตาย ตาย
<laughs>
ตายนอนตายคนเบิ่ง ตายตาย
เออทำท่าตายนอนตายเออเอ้าทำท่าตาย เออ
ตายเลย
ตายแล้ว <laughs> โอ้ก็เป็นตาหัวเดีย
ตายเลย ตายเลยตายเลย
โอ้พี่น้องเพิ่นบอกง่วนนอนก็นอนบอกให้ทำท่าตายสี่ขาปางงาง
ตายแล้วนี่
ก็ตายพี่น้องโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ตายแล้วไงก็ยังตายอะ
โอ้ยน้องยายเจ้าก็แต่มัน ฝึกมันได้ดีเนาะ
เด่นกับคนซะหน่อย พูดนั่นเนี่ย
โอ้ เนาะโอ้ยเนาะ
หนาพืชงัวข่อย
โอ้ยบักหลาคืองามเลยลูกถ้าวันหน้าได้คันได้ขายก็ให้ได้เจอคนดีๆได้อลูกเด้อได้ไปอยู่น้ำคนหักสัตว์เด้อบักหลาเด้อ
มึงแน่หนังมันนั่น
งัวหูป่านนี้เนาะยายเลี้ยงแล้วก็หักเนาะ
โอ้ยหักคือหยังเหรอเด้
หักหักเด้ข่อยเห็นข่อยดอกข่อยหักเด้อเว้าน้ำงัวนี่เว้ามีแต่ลูกจังซั่นลูกจังซี่ดิ โอ้ยงามงามพี่น้องเอ้ยงามคัก ตัวนี้มันเคยเป็นลำปีสมัยลำปีพี่น้อง เป็นลำปีแต่ว่าเพิ่นก็อ่อนรอดมาได้แล้วเพิ่นก็ สมบูรณ์พูนสุข โอ้งามงามคักพี่น้อง งาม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 คักงามคัก สูงเตือเลย จะมันงามเนาะ สวยจังล่ะ งามอีหลีงัวตัวนี้ สวยจังเลย ขอเบอร์เจ้าของงัวนี่จ้ะ
098
098
080
080
2513
2513พ่อโย พ่อโยบ้านอันพ้นสูงบ่นี่ บ้านพ้นสูงตำบลหยัง ตำบลพ้นสูงอำเภอสว่างจังหวัดสกลจ้ะพี่น้อง งัวเพิ่นจ้ะพี่น้องเอ้ยเศร้าก็โต จ้าเพิ่นสิปล่อยเด้อตามเบอร์เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจ จ้าปล่อยสองตัวเถิกงามๆจ้ะสำหรับผู้อยากเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเพิ่นเลี้ยงมาเพิ่นฮักเพิ่นแพงแต่ว่ามันหลายเนาะพี่น้องเพิ่นก็ในราคาเพิ่นก็อยากปล่อยออกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจเด้อจ้ะทักเข้ามาตามเบอร์นี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อหาเพิ่นโดยตรงเด้อจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าหวัดดีจ้า